มานี่คือบรรยากาศสดๆเนาะครับเห็ดธรรมชาติเนาะครับเนี่ย เห็ดปวกครับ พี่น้องเบิ่ง กำลังขึ้นครับพี่น้องเขามาไต่เอาเนาะครับเนี่ย นะครับกำลังขึ้นก็กำลังหวานครับพี่น้อง ครับ ได้แกงหนึ่งแล้วครับ พี่น้องเบิ่ง คุณครับพี่น้องเห็นปะ คุณ พี่น้องเบิ่งครับ อันนี้คือเห็ดธรรมชาติเนาะครับเนี่ย ขึ้นอยู่นี่เห็นมั้ยนี่พี่น้องเห็นปะ เห็นปะครับเนี่ย นี่ครับคือบรรยากาศเห็ดปวก นี่ครับ บรรยากาศเขาเก็บสดๆเลยนะครับ ถ้าไต่อยู่นี่เวลาสามทุ่มนะครับพี่น้อง นี่ครับผม พี่น้องเบิ่ง นี่ครับพี่น้อง เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับผม นี่ คุณพี่น้องเห็นไหมคุณ คุณ นั่งขึ้นครับพี่น้องตอนนี้ก็สามทุ่มแล้วครับ นี่พี่น้อง เห็นไหมครับนี่ นี่ พี่น้องมองบรรยากาศสดๆครับ ได้แล้วครับพี่น้องมาสามสิบนาทีครับเนี่ย ได้แกงหนึ่งเดียวครับ พี่น้องเบิ่ง บรรยากาศเก็บเห็ดปวกเห็ดธรรมชาติเนาะครับบ่ได้เห็ดปลูก แต่ว่าผมจะบอกเก็บดินออกเนาะครับพี่น้อง เพราะว่า คุณอยู่ข้างในมีครับพี่น้องคุณ คุณข้างในปลากับมีครับคุณ เพราะว่า มันจะบัทันเวลาเนาะครับ ว่าเขาเขาจะเก็บทำเวลาจะน้อยครับพี่น้อง คนหลายครับ คุณพี่น้องเห็นไหมเขานั่งขึ้นอยู่ คุณคุณ หลายหลายพี่น้องหลาย เห็นไหมครับเนี่ย ถ้าเมื่อเช้าเนี่ยบาน พอดีครับถ้าเมื่อเช้าเนี่ย แต่ว่าไปหอดเมื่อเช้าว่าได้ครับพี่น้องคุณ คุณนั่งเบิดหักได้เห็นไหมคุณ พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ การเก็บนะครับ สดๆกำลังงามครับพี่น้องเนี่ย ดอก นี่ครับนี่ ขึ้นแล้วคุณ พี่น้องเบิ่ง ครับนี่ นี่ กำลังได้พี่น้อง กำลังมัน นี่ คนก็หลายพี่น้อง คุณ ครับนี่คือบรรยากาศเก็บเห็ดสดๆนะครับเห็ดธรรมชาตินะครับ ว่าได้ปลูกนะครับพี่น้องจะน้ำเลี้ยงควันยังสีนะครับ นี่คือธรรมชาติพี่น้องเบิ้ง พี่ครับกำลังขึ้นอยู่พี่ ตอนนี้เวลาสามทุ่มตรงนะครับ นั่น น้องเบิ้ง นี่ครับพี่น้องนี่นี่ นี่ นี่ครับ นะ พี่น้องเบิ้ง ว่าได้ปนครับพี่น้องมันนี่คิดว่า นั่น เสร็จแล้ว พี่น้องเบิ้ง บรรยากาศครับ บ่เคลียร์นะครับพี่น้องแต่เคลียร์มันมันสิตาย พี่น้องเบิ้ง ขาวๆครับ โอ้พี่พี่น้อง พี่ครับในผ้าพี่เห็ดปวก นี่ครับนี่ เห็นบ่ น้องเห็นบ่ ครับ พี่น้องมองบรรยากาศสดๆเนาะครับ นี่ มันต้องมีหมูมันอีกเนาะครับ พี่พี่น้องหมูมันก็มีครับนี่กำลังขึ้นอยู่นี่เห็นบ่นี่ เห็นบ่ครับพี่น้องนั่นนั่น กำลังขึ้นอยู่ครับนี่ เอาก็เอาอยู่เนาะครับ นี่ กำลังขึ้นอยู่ครับนี่ นั่น เห็นบ่พี่น้อง คือเห็ดปวกเนาะครับ พี่น้องเบิ่ง นี่ งามครับพี่น้อง มาหือกันเบิ่งกันนะ นี่มาข้างล่างครับ ข้างล่างบ่เห็น เขาอ้อมเมื่อทางนี้ครับพี่น้องเห็นบ่ ครับพี่น้องเมื่อทางนี้ เห็นไหมพี่น้อง ครับวันนี้คือบรรยากาศสดๆนะครับเห็ดธรรมชาติเนาะครับเนี่ย เห็ดปวกครับ พี่น้องเบิ่ง กำลังขึ้นครับพี่น้องเขามาไต่เอาเนาะครับเนี่ย นะครับกำลังขึ้นเขากำลังหวานครับพี่น้อง ครับ ได้แกงหนึ่งแล้วครับ พี่น้องเบิ่ง คุณครับพี่น้องเห็นปะ คุณ พี่น้องเบิ่งครับ อันนี้คือเห็ดธรรมชาติเนาะครับเนี่ย ขึ้นอยู่นี่เห็นมั้ยนี่พี่น้องเห็นปะ เห็นปะครับนี่ นี่ครับบรรยากาศเห็ดปวก นี่ครับ บรรยากาศเขาเก็บสดๆเลยนะครับ มาไต่เดี๋ยวนี้เวลาสามทุ่มนะครับพี่น้อง นี่ครับผม พี่น้องเบิ้ง นี่ครับพี่น้อง เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับผม นี่ คุณพี่น้องเห็นไหมคุณ คุณ กำลังขึ้นครับพี่น้องตอนนี้ก็สามทุ่มแล้วครับ นี่พี่น้อง เห็นไหมครับนี่ นี่ พี่น้องเบิ่งบรรยากาศสดๆครับ ได้แล้วครับพี่น้องมาสามสิบนาทีครับนี่ ได้แกงหนึ่งเดียวครับ ให้พี่น้องเบิ่ง บรรยากาศเก็บเห็ดปวกเห็ดธรรมชาติเนาะครับบ่ได้เห็ดปลูก แต่ว่าผมจะบอกเก็บดินออกเนาะครับพี่น้อง เพราะว่า พุ่นดูข้างในมีครับพี่น้องพุ่น พุ่นข้างในปลากับมีครับพุ่น เพราะว่า มันจะบัทันเวลาเนาะครับ ว่าเขาเขาจะเก็บทำเวลาจะน้อยครับพี่น้อง คนหลายครับ พุ่นพี่น้องเห็นไหมเขานั่งขึ้นอยู่ พุ่นพุ่น หลายหลายพี่น้องหลาย เห็นไหมครับเนี่ย ถ้าเมื่อเช้าเนี่ยบาน พอดีครับถ้าเมื่อเช้าเนี่ย แต่ว่าไปหอนเมื่อเช้าว่าได้ครับพี่น้องพุ่น ขึ้นนั่งเบิดหาดเลยเห็นไหมพุ่น พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ การเก็บนะครับ สดๆกำลังงามครับพี่น้องนี่ ดอก นี่ครับนี่ ขึ้นยกพุ่น ให้พี่น้องเบิ่ง ครับนี่ นี่ กำลังไถพี่น้อง กำลังมัน นั่น คนจะหลายพี่น้อง พุ่น ครับนี่คือบรรยากาศเก็บเห็ดสดๆนะครับเห็ดธรรมชาตินะครับ บ่ได้ปลูกนะครับพี่น้องจะน้ำเย็นควันยังสีนะครับ นี่ธรรมชาติพี่น้องเบิ้ง พี่ครับกำลังขึ้นอยู่นี่ ตอนนี้เวลาสามทุ่มตรงนะครับ นั่น น้องเบิ้ง นี่ครับพี่น้องนี่นี่ นี่ นี่ครับ นั่น พี่น้องเบิ้ง ว่าได้ปนครับพี่น้องมันนี่คิดว่า นั่น ได้แล้ว พี่น้องเบิ้ง บรรยากาศครับ บ่เคลียร์เนาะครับพี่น้องแต่เคลียร์มันมันสิตาย พี่น้องเบิ้ง ขาวๆครับ โอ้พี่พี่น้อง พี่ครับอันนี้ผ้าพี่เห็ดปวก นี่ครับนี่ เห็นบ่ น้องเห็นบ่ ครับ พี่น้องมองบรรยากาศสดๆเนาะครับ นี่ มันต้องมีหมูมันอีกเนาะครับ พี่พี่น้องหมูมันก็มีครับนี่กำลังขึ้นอยู่นี่เห็นมั้ยนี่ เห็นบ่ครับพี่น้องนั่นนั่น กำลังขึ้นอยู่ครับนี่ เอาก็เอาอยู่เนาะครับ นี่ กำลังขึ้นอยู่ครับนี่ นั่น เห็นบ่พี่น้อง คือเห็ดปวกเนาะครับ พี่น้องเบิ่ง นี่ งามครับพี่น้อง เห็นเบิ่งกันนะ นี่มาข้างล่างครับ ข้างล่างบ่เห็น เขาอ้อมเบิ่งทางนี้ครับพี่น้องเดี๋ยว ครับพี่น้องเบิ่งทางนี้ เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ กำลังขึ้นพี่น้องกำลังเป็นจุ่ม นี่ครับผมนี่ครับ พี่น้องเบิ่ง กำลังขึ้นครับนี่ นี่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  โอ้ยพี่น้อง คักคักคักหลาย บรรยากาศสดๆเนาะครับเนาะ โอเคเห็นนี่ครับพี่น้องนี่ เห็นว่ากำลังขึ้นครับ ใจจริงก็บอกอยู่ครับเนี่ยแต่ว่าถ้าพอเอา มืออื่น คนสีเมาครับ พี่น้องเบิ่ง นี่ครับ พี่น้องเห็นมั้นี่ พี่น้องเห็นมั้ โอ้ยงามครับพี่น้องเห็ดนี่ หลาย หลายครับ ครับ กำลัง ปุ่นนะครับพี่น้องเห็นมั้ นี่ครับ เป็นป้าได้ครับพี่น้อง เป็นป้าได้ครับ พี่น้องเพิ่ง นี่ครับ เห็นแล้วครับน้องก็เก็บ เก็บที่ป้าเดียวนะครับพี่น้อง น้องเบิ่งบรรยากาศเก็บเห็ด อันนี้คือสดๆเลยนะครับ ซอไทยเบิ่งพี่น้องมันสดๆเลยครับเห็ดปวกครับพี่น้อง มืออื่น บ่ได้มันกับมา เรียกตามเทียบลีลามามาไทยแล้วครับ มืออื่นนี่ โอ้ยงามครับพี่น้อง หลายครับขึ้นหลายครับ ครับนี่ เห็นมั้ยนี่ นี่ พี่น้องเบิ่งทีละ นุ่มทีละกว่ากำลังขึ้นหลายครับพี่น้อง เพราะว่าเป็นหยังว่าที่จังเอา ถ้าเอาเอามือนี่มืออื่นเพิ่นก็เอาใช่ไหม พี่น้องเบิ่ง พุ่นนะครับพี่น้องเห็นป่ะ น้องเห็นป่ะครับพุ่นนะ เห็ดปวกเห็นป่ะ พี่น้องเบิ่ง เป็นน้ำมันครับพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวผมให้พี่น้องเบิ่ง นี่ครับนี่นะครับ ผมจะพี่น้องเบิ่งนี่ นี่ น้ำครับพี่น้องเห็นบ่พุ่น พุ่น เห็ด นี่ครับผม พี่น้องมันกำลัง กำลังสิบานครับ ว่าผมมาไต่เหรอ นะครับผม โอ้ยกำลังงามครับ เป็นน้ำมันพี่น้องเป็นน้ำมัน ครับผม พุ่นพี่น้องเห็นบ่พุ่น เห็นบ่ พี่น้องเบิ่งบรรยากาศครับ บรรยากาศสดๆนะครับ เอาเอาอยู่ป่าเดียวเลยครับพี่น้อง เห็ดกำลังออก พุ่นไหมพี่น้อง พุ่นไหม ป่าเดียวเลยครับ อยู่ป่าเดียวเลยครับ กำลังขึ้น นี่ เพราะว่า กำลังงามนะครับพี่น้อง เนี่ยนี่ครับเนี่ยมัน เห็นมั้ย คุณไหมพี่น้อง พี่ไหมครับพี่น้องพี่ไหม พี่ไหม ป้าเดียวไหมครับ โอ้ อีสานน้องสุอุดมสมบูรณ์ครับพี่นี่ ว่า ผมมาเก็บฟ้าวๆนะครับ ต้นกระไร เดี๋ยวจะพี่น้องเบิ้ง บรรยากาศรวม กับ คนให้พี่น้อง กำลังขึ้นโยกมีผมไหม เห็นไหมครับคุณ คุณกับกำลังขึ้นคุณ เห็นไหม โอ้กล่องผมก็สั้นพี่น้อง เพราะว่า มันขึ้นหลายครับ คุณนะ คุณนะเห็นไหม ขึ้นหลายครับพี่น้อง กำลังขึ้นครับเนี่ย นี่ครับพี่น้องเห็นไหมเห็ดนี่นี่ หลายครับเนี่ยขึ้นหลายครับงุ่มเดียวเห็ดปวกครับเนี่ย พี่น้องเบิ้งนั่น ผมเอาอยู่นี่เห็นมั้ยเนี่ย หนึ่ง อยู่นี่ได้เครื่องต้าแล้วครับพี่น้อง วันว่าพวดอยู่ป่าเดียวนะครับเนี่ย กำลังขึ้นครับพี่น้องนี่ พุ่นเห็นบ่พี่น้อง พี่ครับ พี่น้องเบิ้งครับกำลังงามครับเห็ด นี่ครับนี่นี่ นี่นี่นี่เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ ครับพี่น้องเบิ้ง บรรยากาศ การเก็บเห็ดนะครับ นี่ครับผม โอ้ย มันอยู่ไหนครับพี่น้อง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด นะครับเจ็ดแปดดอกครับพี่น้องว่าไหนปลา ถ้าปลาเนี่ยปลาเดียวได้สามสิบสี่สิบดอกครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ้ง ครับ พี่น้องยางเบิ้งบรรยากาศรวมๆอีกทีหนึ่ง ครับวันเราบ่เบิดได้พี่น้องเดี๋ยวผมว่าเนี่ย เห็ดกำลังเกิดครับพี่น้อง เห็ดกำลังออก เดี๋ยว นี่ครับพี่น้องเห็นไหมเห็ดนี่นี่ ไหลครับเนี่ยขึ้นไหลครับงุ้มเดียวเห็ดปวกครับเนี่ย พี่น้องเบิ้งนั่น ผมเอาอยู่นี่เห็นมั้ยเนี่ย หนึ่ง อยู่นี่ได้เครื่องต้าแล้วครับพี่น้อง วันมาพวดอยู่ป่าเดียวนะครับเนี่ย กำลังขึ้นครับพี่น้องนี่ พุ่นเห็นบ่พี่น้อง พี่ครับ พี่น้องเบิ้งครับกำลังงามครับเห็ด นี่ครับนี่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 เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ ครับพี่น้องเบิ้ง บรรยากาศ การเก็บเห็ดนะครับ นี่ครับผม โอ้ย มันอยู่ไหนครับพี่น้อง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด นะครับเจ็ดแปดดอกครับพี่น้องว่าไหนปลา ถ้าปลาเนี่ยปลาเดียวได้สามสิบสี่สิบดอกครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ้ง ครับ พี่น้องยางเบิ้งบรรยากาศรวมๆอีกทีหนึ่ง ครับวันเราบ่เบิดได้พี่น้องเดี๋ยวผมว่าเนี่ย เห็ดกำลังเกิดครับพี่น้อง เห็ดกำลังออก เดี๋ยว อู้พี่พี่น้อง เอาบรรยากาศสดๆมาเลยครับเนี่ย เป็นป่าอยู่ครับเห็ด ให้พี่น้องเบิ่งครับ พุ่นไหมพี่น้องเห็ดป่ะ พุ่นไหมเห็ดไหม ไรครับ ผมมันจะป่าเดี๋ยวเลยนะครับเนี่ย พุ่นนะ พี่น้องเบิ่ง พุ่นไหม พุ่นไหมเห็ดไหม พี่น้องเบิ่งครับพุ่น พุ่นอยู่ในในยังมีอีกครับนี่ เพียเห็นว่าพี่น้อง กำลังขึ้นอีกเพีย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตีฟรีมาไหมครับพี่น้อง เห็นไหม พี่ไหมครับไปใต้ดินพี่ไหม เห็นไหม พี่ไหมครับพี่น้องดอกเห็นไหม พี่ไหมครับเห็ดปวกครับ ให้พี่น้องเบิ่งน้ำกัน โอ้ยขึ้นครับ ออกหลายครับพี่น้องคุณ ข้างในยังมีอยู่ครับเดี๋ยวเดี๋ยว บ่ทันเนี่ยเบิดครับเนี่ย เว้ย เดี๋ยวพี่น้องเบิ่ง เบิ่งข้างในครับคุณ คุณครับพี่น้องผมเอาเขากล่องเข้าไปไปถึงครับมันอยู่ในครับ พี่ครับพี่น้อง พี่ พี่ครับพี่ ป้าเดียวครับเนี่ย อันนี้ก็ป้าเดียวนะครับ พี่น้องเบิ้ง เดี๋ยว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  ว่ำไปทางนี้ครับพี่น้อง โอ้ย ลูกหนาม ไก่ โอ้นี่ครับพี่น้องปล่อยแล้วครับเนี่ย โอ้ยแตกซ้ำ นี่ครับ กำลังขึ้นครับพี่น้อง นี่ พี่น้องเบิ้ง เห็ดปวกครับ ขึ้นเป็นโม่เป็นโม่ครับพี่น้อง บ่ได้เอาเสียมมานะครับ กำลังงามครับพี่น้องกำลังตูม แต่ว่าถ้าบานมันล่างยากครับ ทำนี่พอดี นะครับผม นี่ พี่น้องเบิ้งนี่ นี่ นี่สิแหละครับ เดี๋ยวป้นแล้วครับพี่น้องมาเนี่ย เดี๋ยวหาเบิ้งใกล้ๆ เห็ดอันนี้จะออกเป็นมูนะครับพยายามสังเกตเบื้องดี นี่แหละครับพี่น้อง เห็ดครับให้พี่น้องเบิ้งนี่ครับนี่ครับ นี่ก็เห็ดไว้ครับพี่น้องกำลังขึ้นอยู่ครับเนี่ย ให้พี่น้องเบิ้งบรรยากาศสดๆครับ เขากะ เป็นเห็ดปวกนะครับพี่น้อง เขาก็ไต่ไฟเก็บเอานะครับ ว่า มือไม่ครับพี่น้องมือไม่จะปาก <laughs> มาตะนอกได้สามมือครับเห็นพี่น้องคนได้ แต่ลองมาไต่เบิ้งครับพี่น้อง นี่ครับเห็นพี่น้องเบิ้งสดๆครับบรรยากาศสดๆ มันก็มีผู้ใดผู้บ่ใดเนาะครับ ให้พี่น้องเบิ้งนี่ครับกำลังขึ้นอยู่ครับนี่ นะครับกำลังขึ้นเลยครับแต่เป็นหมู่อย่างที่แหละครับพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ้ง บรรยากาศนะครับ นี่แหละครับผม บรรยากาศเห็นนะครับเนาะคนละครับพี่น้อง